ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ
พี่นัทนะครับนะ
นี่ มาแล้ว
มา
เราชอบมาม่าเรานี่มีไวไฟไหมคะเนี่ย
ใครมาใครมา
ไม่มี
นี่
ฮะ
นี่
มีเหรอ
โอ้โห
ไวไฟอะไร แล้วมาค่อยไวไฟอะไรเอ่ย
นี่ พี่แมงกะบี้กับพี่เอ็มเดอร์มาเยี่ยมที่ร้านจ้าสวัสดีครับสวัสดีเด้อ
โอเค ได้ครับผม สวัสดีครับ
เขาชอบมาม่าเราเลยจัด
วันนี้ก็เลย
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชิมนะครับ
ให้
จัดเซต
เดี๋ยว
เซตเหรอ
มาม่า
ไวไฟอะไรเอ่ย
ให้หนึ่งเซต
ได้ไวไฟอะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยบอก
Wi-Fi เดี๋ยวขอรหัสเดี๋ยวให้แป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวจ้ะ
แจกอาวุธ
แป๊บเดียวครับเอ็มเดอร์
แป๊บเดียว
ขอ 8 นาที
แป๊บเดียว นี่อันนี้คือเซตหม้อไฟของเรานั่นเอง
เอ็มเดอร์ใจเย็นนะใจเย็นเอ็มเดอร์
นี่
มานั่ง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 
ทานให้อร่อยนะครับหลังจากที่
ครับผม
ให้กินส้มตำดีกว่า
นานมาก
อะไรนะ
ให้กินมาม่าก่อน
มาม่าก่อน
อัน นี้อัน พี่แมงกะบี้
ครับผม
มันไม่ใช่ผักแก้มนะ
โอ้ย
เอามาตั้งให้เบิ้
เล่นผมซะ
ไปบอกเขา
งดูซิ
แล้ว
ทำไมไปบอกเขาทำไม
GPS ผมก็รู้นะว่าไม่ใช่แก้ม
อันนี้กระดาษเช็ดตู้
เอามาตั้งให้ดูเฉยๆ
นะครับ
บ้านนอกแค่ไหนก็โลโซนะเนี่ยเห็นไหม
โอเค
โอเค
ขอบคุณพี่แมงกะบี้พี่เอ็มเดอร์เด้อแวะมาเยี่ยมหากัน
ครับผม ครั้งแรกเลยนะ
ร้านเรา
ครั้งแรกเป็นปี
ก็อุปสรรคก็คือ
มาตรฐาน
GPS พาหลง มันพาไปที่อื่นไปบ้านโคกหมด
ปักไม่ถูกปักไม่ตรง
ครับผมเดี๋ยวให้เอ็มเดอร์ช่วยปักใหม่เนาะ
โอเค
บอกเด็กเอาช้อนกลางมาหน่อยพี่ไอ้
เดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนทานกันเด้อ ไปทานให้อร่อยนะครับ
ครับผมเอ็มเดอร์ขอน้ำหน่อยเร็ว
นี
ข่อน้ำ
ไป เดี๋ยวก็ให้พี่ เพื่อนทาน หลังจากที่
ไอ้บอกเด็กเอาช้อนกลางมาหน่อย
ขับรถมาเหนื่อยๆ เอาเมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะ
หนูได้ยินว่าล่ำตัดค่ะ
โอ้ยชั้นกลางชั้นกลางโอ้ยตายแล้วใจลอยไปถึงไหนเนี่ย ใจลอยครับ ควรนะเบิ้งควรนะ จริงๆเด็กเอ็นของเราก็ตื่นแล้ววันนี้พี่แอนก็มารับหน้าที่เหมือนเดิม
เป็นพี่เลี้ยงของน้อง
พี่เลี้ยงของเด็กเอ็นเราเชื่อไหมว่าเหมือนแกล้งพี่แอนเลยปกติน้องจะไม่ลุยขี้ตมเด้อ อ๋อถามน้องแพมได้นะน้องแพมนะ ปกตินางจะแบบขาวแบบนี้แหละแต่เมื่อเช้านี่รู้สึกว่า จะเกิดอาการหมั่นไส้หรือเปล่าก็เลยแบบไปคุกขี้ตม ดูสภาพนางจะให้พี่แอนอาบน้ำให้นี่
ดูพุงน้อง
เห็นไหมนี่โอเค ไปต่อกันเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วเด้อ ลูกค้าเราก็ ทยอยมาเรื่อยๆแล้วจะมีรอบบ่ายอีกหนึ่งรอบแล้วก็รอบค่ำๆอีกหนึ่งรอบ ที่ แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนทักทายร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเด้อ นี่ตอนนี้ก็ บ่ายโมง นี่บ่ายโมงกว่าๆแล้วบ่ายโมงนิดๆนี่ลูกค้าก็เพิ่งทยอยออกไป ตอนประมาณ บ่ายนั่นแหละ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆนิดๆ นี่วันนี้เราก็มีแขกมาเยี่ยมที่ร้าน เป็นพี่แมงกะบี้กับพี่เอ็มนั่นเด้อที่มาเยี่ยม ร้านเพื่อนผ่านมาเพื่อนก็แวะมารับประทานอาหารที่ร้านของเรานั่นเอง ส่วนนี้ก็โอเค เด็กเอ็นน้อยของเราก็นางก็ตื่นแล้ว แต่นางรู้สึกว่าจะมีความ น่าสนใจกับรองเท้าน้องแพมมากกว่า เห็นไหม ภาษาเกาหลีคำว่า ตกใจไปว่าเออ เห็นไหมใช่ไหม น้องแอนภาษาเกาหลีตกใจแปลว่าเออแม่นปะ ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันภาษาเกาหลีคำว่าตกใจเป็นคำว่าเออ
ลุงดูพุงมัน
พุงที่ไหนเกาหลีเขาเรียกขี้โพ
พี่โพ
นี่
ต้องให้มันกัดมือตัวเองมันจะได้รู้ว่ามันเจ็บ
เกาหลีแปลว่าพาโผ
ครับผม
พาโผ
ต้องฝึกให้เขากัดมือเจ้าของจะได้ไม่รู้ว่าเจ็บ
ใช่จะได้รู้ว่ามันเจ็บจะได้ไม่กัดคนอื่น
โอ้ยตัวหมาให้กัดมือเจ้าของ นี่เหมือนกับ
หมากระซัว
เหมือนอะไรนะก็ทางเหนือเขาบอกจุมาน้อยขึ้นดอยตัวหมาน้อยขึ้นดอยนะ นี่ตอนนี้พี่เลี้ยงนางมาแล้ว นางก็จะเล่นกับพี่เลี้ยงของนางอีกสักพักนึงก็จะเป็นการ แต่เป็นสาวน้อยตกน้ำเด้อทีนี้เนี่ย
อาบน้ำอยู่แล้ว
อาบน้ำ นี่วันนี้ก็
ตัวใหญ่
นางก็คลัก กิน
กิน
นอน
โมจิพาโผ
เล่นนี่ก็จะประมาณนี้แหละของนาง
พาโผ
โอเค เด็กเอ็นปิดคลิปหน่อยแล้ว ปิดคลิปแล้ว
เอาไปปิดไหม
อะไรแล้วปิดคลิป
โมจิ
ปิดคลิปแล้ว
โมจิไปปิด
นี
บ๊ายบาย
่